แล้วใจและสุดท้ายเธอเองฉันไม่เหมือนเดิมหรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีที่เรียนลับตาทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ทุกคนไม่ลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไหร่พูดมาคนอย่างเธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ฉันต้องใครถ้าฉันทำนี้ไม่ได้เท่าไหร่ได้โปรดบอกมาจะเดินไปให้ไกล ขอดูมือหน่อยนะ เพลงนี้ก็ช่วยกันฟังแล้วกันนะคะ อ้าว ได้ลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไหร่พูดมาคนอย่างเธอไม่เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ฉันต้องใครถ้าฉันทำนี้ไม่ได้เท่าไหร่ได้โปรดบอกมาจะเดินไปให้ไกล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
โอ้ยขอเสียงปรบมือให้พะแพงดังๆหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเหลือเกินแต่ละคนกระโดดโลดเต้นกันโอ้โห
สวัสดีครับ ครับผมมันจริงเพลงนี้ที่
มันค่ะวันนี้
OK Hook นี่กำลังดังเลยนะฮะนิสัยไม่ดีคนขอเยอะนะครับ
ใช่กับเพลงนิสัยไม่ดีนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อตายแล้ว
แต่ถ้าเรานี่นิสัยไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
เรานิสัยแย่เราต้องที่ของเรานี่นิสัยแย่เอาละครับก็เดี๋ยวทักทายคุณพะแพงหน่อยนะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากพูดอะไรถึงน้องๆหน่อยฮะตอนนี้น้องๆหลายคนเนี่ยกำลังจะเข้ามาสู่ปีหนึ่งและบางคนก็อยู่ปีหนึ่งแล้วด้วยอยากจะให้แนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตในวัยเรียนตรงนี้หน่อย
ครับผม
เอ่อพี่ก็เป็นตัวแทนจากเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่อยู่มานานมากนะคะ
ว้าว
พี่อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะที่กำลังเข้าปีหนึ่งหรือว่าอยู่ปีหนึ่งหรือกำลังศึกษาอยู่เนี่ย
ครับผม
ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วกันนะคะแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
อืม ว้าว
รับปริญญาไม่เกเรแล้วที่สำคัญไม่อยากให้ยุ่งกับพวกยาเสพติด
ครับผม ครับผม
นี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วกันนะคะ
โอ้เยี่ยมมากๆแหม
ครับผม อ่ะสุดท้ายให้พะแพงฝากถึงซิงเกิล
ครับผม
ที่กำลังปล่อยมาอยู่ตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้แพงก็มีซิงเกิลล่าสุดคือนิสัยไม่ดีเมื่อกี้ที่ได้ได้ฟังไปนะคะเอ่อแล้วก็ละครช่องเจ็ดนะคะเฮฮาหน้าซอยทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ
ครับผม
อืม
แล้วก็ ซิงเกิลต่อไปก็ใกล้แล้วด้วยก็อยากจะฝากให้พี่ๆน้องๆเนี่ยติดตามผลงานของพะแพงได้
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะที่ OK Hook นะคะที่เปิดเพลงให้แพงตลอดไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลอะไรมานะ
ใช่แล้ว
โอ้ยตายแล้วน่ารักที่สุดนะฮะติดตามได้นะครับทั้ง
คะ ค่ะ
โอเค
ซิงเกิลของพะแพงแล้วก็ทั้งคลื่นของพวกเรา
ค่ะ
ครับผม
นะ
ค่ะ
อ้าว ขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายให้พะแพงกันหน่อยครับ
สุดยอด ขอบคุณพะแพงด้วยครับ